นะฮะอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ MarvelStudio แล้วกันนะฮะนั่นเกี่ยวกับภาพมีมภาพนี้นะนี่คือภาพของ Spider-Man ทั้งสามคนยืนชี้กันอยู่
Film Force SHOT NEWS
คนที่มาพูดถึงไอ้ภาพมีมภาพนี้เนี่ยคือตัวของคุณ Andrew Garfield ครับผม ซึ่งตัวของคุณ Andrew Garfield เนี่ยฮะได้ไปออกรายการ Jimmy Kimmel Live นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึงว่าไอ้ภาพเนี่ยไอ้ภาพมีมภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่พวกเขาถ่ายกันสามคนแล้วก็กว่าจะถ่ายได้นะฮะค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะฮะเพราะว่าภาพนี้มันเป็นภาพของการรวมดาราที่เป็น Spider-Man ทั้งสามคนไม่ว่าจะเป็นตัวของทอมฮอลแลนด์ Andrew Garfield หรือว่าโทบี้แม็กไกวร์นะครับซึ่งก็คือ Spider-Man ที่รวมกันมาแล้วก็มาปรากฏตัวอยู่ใน Spider-Man NoWayHome นั่นเอง <laughs> ผมจำชื่อภาพไม่ได้ละซึ่งทั้งสามคนมาปรากฏตัวอยู่ใน Spider-Man NoWayHome นะครับแล้วก็หลังจากที่ภาพยนตร์ฉายไปได้ไม่นานเนี่ยมันก็มีกระแสของการ spoil นะฮะออกมาว่ามันมี Spider-Man คนอื่นโผล่มาแล้วก็หลายๆคนเขาก็น่าจะได้ดูกันเรียบร้อยแล้วแหละแล้วตอนนี้นะฮะ Spider-Man ทั้งสามคนเนี่ยเขาก็มีการปล่อยภาพมีมออกมาคือภาพของการชี้กันนะฮะของ Spider-Man ทั้งสามคนมันเป็นภาพที่ล้อเลียนมาจาก comic อีกทีหนึ่งที่มี Spider-Man หลายๆคนชี้กันนะครับซึ่งตัวของ Andrew Garfield นะฮะได้มีการพูดถึงภาพนี้ครับว่าผมกับโทบี้เนี่ยมาถึงที่ฉากนะครับเขาจับเราใส่ชุดไอ้แมงมุมแล้วก็บอกว่าเราจะถ่ายมีมกันอย่างไวๆอันนั้นเป็นสิ่งที่เราถ่ายกันก่อนอะไรทั้งหมดนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งแรกนะที่ก่อนที่เขาจะไปถ่ายภาพยนตร์ต่างๆเข้ามาถ่ายมีมนี้กันก่อนเลยเราถูกจับโยนเข้าไปในฉากนะครับแล้วก็ถูกสั่งให้ชี้กันผมก็งงนะ <laughs> ผมก็งงว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็คิดว่าเราต้องได้ภาพดีๆภาพนึงออกมาแน่ๆเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะหัวเราะกันเราจะรีบถ่ายกันให้เสร็จนะฮะเพราะว่าเราไม่อยากจะจ้องเป้ากันนั่นเองเทียบว่าของใครมันตุงกว่ากัน ซึ่งดูจากในภาพภาพนี้นะครับดูจากในภาพภาพนี้ที่ผมให้ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาพของนักแสดง Spider-Man สามคนนะฮะ ก็คุณสาวๆก็ลองวิเคราะห์กันเอาเองนะครับว่า Spider-Man ทั้งสามคนทั้งชุดเนี่ยใครมันเป้าตุงกว่ากันนะสำหรับผมตอนนี้นะที่มองอยู่ตอนนี้นะครับผมคิดว่า <laughs> Andrew Garfield ว่าเป้าตุงสุดเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel